วิดีโอหนึ่ง ขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนรายใหม่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากคลิปวิดีโอขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ มีรายละเอียดขั้นตอนหลายขั้นตอน ใช้เวลานานเกินไป ทั้งที่แต่ละขั้นตอนสามารถนำมาร่วมกันได้ จึงมีการปรับใหม่ โดยนำขั้นตอนบางขั้นตอนที่สามารถทำร่วมกัน มารวมกันในขั้นตอนเดียวกัน เพื่อลดเวลาในการดำเนินการ และลดขั้นตอน ให้สะดวกรวดเร็วกว่าเดิม และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ได้รับความรู้มากขึ้น และมีประโยชน์กับผู้รับชมคลิปวิดีโอ วิดีโอสอง ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ จากคลิปวิดีโอ ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการมีหลายขั้นตอน และแต่ละขั้นตอนใช้เวลานานเกินไปในการดำเนินงาน จึงมีการปรับเปลี่ยนขั้นตอนการส่งหนังสือราชการใหม่ ให้เหลือแต่ละขั้นตอนที่จำเป็น และปรับเวลาให้เร็วยิ่งขึ้น และสะดวกรวดเร็วกับทุกฝ่าย ได้รับความรู้มากขึ้นและเป็นประโยชน์กับผู้รับชมคลิปวิดีโอ
จากคลิปวิดีโอแนะนำสำนักงานจังหวัดและเส้นทางการเป็นข้าราชการ หน้าที่ของสำนักงานแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มงานยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาจังหวัด สอง กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล สาม กลุ่มงานอำนวยการ สี่ กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม จากคลิปวิดีโอข้าราชการที่ดีควรมีความรอบรู้ในเรื่องของข่าวสารบ้านเมือง ไอที เรียนรู้และเท่าทันสถานการณ์ต่างๆ ควรมีความสามารถและทัศนคติที่ดี เพื่อที่จะได้ให้ความรู้แก่ประชาชน มีความเสียสละต่อประโยชน์ส่วนรวม และมีวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ทุกเมื่อ ข้าราชการที่ดีควรมุ่งในการปฏิบัติงาน
วิดีโอ ห้า แนวทางการจัดทำรายงานทางวิชาการ จากคลิปวิดีโอข้างต้นได้รู้ขั้นตอนการทำรายงาน การเขียนบรรณานุกรมที่ถูกวิธี การเว้นวรรค การใส่หมายเลขหน้า และเรายังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำรายงานทั้งในปัจจุบันและในอนาคต วิดีโอ หก กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่โดยคณาจารย์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จากคลิปวิดีโอข้างต้นเป็นการกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ของอาจารย์ประจำสาขาวิชา ความรู้เกี่ยวกับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ เรียนแล้วเราสามารถไปประกอบอาชีพของหน่วยงานภาครัฐ รับราชการและภาคเอกชนในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ฝ่ายบุคคลของบริษัท เรียนเพื่อเตรียมความในการสอบเข้ารับราชการภาคก ประสบการณ์เรียนเพื่อไปประกอบอาชีพที่นักศึกษาต้องการ การพัฒนาทักษะจิตอาสา ความเป็นผู้นำ
วิดีโอ เจ็ด พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ การกระทำของเจ้าหน้าที่การฟ้องคดีละเมิด อันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ การเรียกร้องและการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานของรัฐ อันเกิดจากการกระทำตามหน้าที่และถูกฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทน วิดีโอ แปด พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เป็นกฎหมายที่กำหนดถึงขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ เพื่อไม่ให้มีการปฏิบัติงานที่ทำประการก่อให้เกิดการบริหารงานที่เป็นเอกภาพรวม ถึงหลักการในการมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทน